วันนี้นะฮะผมก็จะมาต้มมาม่านะฮะ มาม่าที่ผมจะต้มนั้นก็มี หนึ่งสองสามสี่สี่ห่อก็ปลากระป๋องหนึ่งห่อนะฮะไปเจอกันปะ ต่อไปเราจะเป็นการ กินกันเลย มาโอ้โห อื้อหือ มันมากนะครับมันจากปลากระป๋องนะครับ แล้วก็เข้มข้นมากนะครับ
เลีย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 
โอ้สุดยอด เออ นะไข่เหลือง จะกินหมดไหมเนี่ยจะกินหมดไหมเนี่ย นะครับท่านผู้ชมอร่อยมากครับ ผมว่าหลายๆคนก็เคยทำนะต้มมาม่าใส่ปลากระป๋องเนี่ย โอ้โหยังร้อนอยู่เลยอ่ะ ครับ ตอนนี้กินหมดแล้วนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจากผมได้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย